พอผมมาตกลมก็มาเลยครับอุ๊ยโอ้โดนมึกได้ตัวน้อยมาอีกหนึ่งเต้มจับแน่นวันนี้ได้ซื้อโยใหม่มาว่าจะลองมาเทียบดูผมเห็นสีมันสวย <This> legacy, ดีครับ

เวันนี้ผมก็จะพามาอ,ออกประตกหมึกตอนเย็นครับวันนี้ได้ซื้อโยใหม่มาว่าจะลองมาเทสด้วยครับผมเห็นสีมันสวยดีครับนี่ครับโยตัวนี้เห็นสีมันสวยเลยครับสีแดง ผมว่าสีนี้มันน่าจะกินดีนะเดี๋ยวต้องมารอรับชมครับบรรยากาศเย็นนี้ก็ดูแบบคึมๆค,ครับเหมือนฝนจะตกนะครับพอผม มาตกลมก็มาเลยครับอุ้ยโอ้โดนมึกอุ้ยมาแล้วครับเต็มแ,แรกกินเต็มเต็มเลยครับโอ้หกินเต็มๆเ,เลยครับโยนไปไม้แล้งครับโดนเลยครับ ผมก็ลองจะบอกว่าลมมันพัดแรงครับน้ำก็แรงครับวันนี้นะครับเดี๋ยวมาตกต่อเลยครับแกะกลองปุ๊บโดนเลยครับแม่หรือว่าวันนี้ผมจะหมานอีกแล้วครับเนี่ย ได้พอชื่นใจแล้วครับสำหรับไม้แรกที่โดนไปมาครับเดี๋ยวเรามาตกต่อกันแบบยาวๆเลยครับผมก็เพิ่งสังเกตน,นะครับว่า โยนมันมีเสียงด้วยนะผมว่าชาบาเขาก็คมดีนะครับแบรนด์เนี้ยครับอีจิกคิงนะครับได้ตัวน้อยมาอีกหนึ่งแต้มครับ กำลังตกไปแล้วก็คิดอะไรไปเพลินๆครับพอติดหมึกมือเดินไปโดนกดปิดกล้องเลยครับเอ้านี่รูแล้วครับจับดีเหมือนกันนะครับเนี่ยโหจับเต็มเลยครับเต่าตัวนี่ครับดูใกล้ๆเลยด,ดูดูมันจับดิ จับสองตัวแบบติดๆเลยนะครับถึงจะไซส์ไม่ค่อยใหญ่มากก็ผมว่าจับดีนะครับเนี่ยผมก็เพิ่งเคยลองใช้ครั้งแรกเลยครับตาอีจิคิงครับสีแดงครับผมไม่รู้ว่ามันเรียกอะไรแต่ผมเห็นว่าเป็นสีแดงแล้วกัน น้ำแหลงแหลหมึกตัวน้อยก็ยังจับทันอีกนะครับเนี่โอ้น่าแปลกใจหมึกตัวใหญ่ไม่ไม่มาจับตรงเลยครับอ้โหโดนแล้วครับโดนแล้วครับมา จับดีจริงๆครับจับแน่นวันนี้มีเวลาน้อยครับมามาแค่เทสโยครับผมออกมาก็ใกล้มืดแล้วด้วยครับแล้วตอนนี้ก็เป็นช่วงน้ำกำลังจะขึ้นครับ ทางที่ผมเดินมานี่ถ้าน้ำขึ้นนี่ผมไม่สามารถเดินกลับได้เลยครับก็ถือว่าวันนี้ผมมาเทสเออโยกิจคิงสีแดงก็ผมถือว่ามันก็ใช้ได้นะครับผมว่ามันก็กินดีนะครับหมึกเล็กก็จับครับหมึกใหญ่ก็โดนครับนี่ผมออกมาตกเอ่อแป๊บเดียวครับไม่น่าจะถึง รึ่งชั่วโมงครับก็โดนไป4แต้มสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด like ไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วฝากกดติดตามช่องตกมึกหาเพื่อนโม้ของผมด้วยนะครับเราเจอกับผมใหม่ในคลิปคลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอตัวไปแล้วครับขอบคุณครับ